ร่วมกตัญญูทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
ส่งต่อข้าวสารค่ะ ข้าวสารนะคะเกิน1,000 โลนะคะ เอาใหญ่ดีกว่าไหม เอาใหญ่ รถด้วยได้ไหมคะหรือว่าไปด้านหน้าอย่างเดียวคะ ข้าวสารนะคะมีทั้งที่เป็นกระสอบใหญ่กระสอบเล็ก5 โล
เป็นบริเวณหน้า ปั๊มปตท. ถนน พุทธมณฑลสาย 4นะครับหน้าปั๊มปตท.ถนนพุทธมณฑลสาย 4
ซึ่งเป็นตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับวันนี้ ได้นำรถ10 ล้อใหญ่นะครับวันนี้มาขนของนะครับแต่ยังไม่เพียงพอครับเราได้มี การจัดรถ บรรทุกในช่วยในการที่จะไป
มอบให้กับคนที่เขาเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับแต่เราให้กำลังใจและดูแลคนไทยด้วยกัน ผมในนามของตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูท่าน ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูขอกราบนะครับดวงใจทุกๆดวงของชาวกระทุ่มล้มทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ผู้นำนะครับนายกเทศมนตรีแล้วก็รองนายกเทศมนตรีทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็บูรณาการทุกพื้นที่นะครับที่ประสบเพราะว่าจริงๆตอนนี้ ท่วมไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้
อันนี้จากที่ไหนนะครับพี่ไทย
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
เป็นอาจารย์
อาจารย์วิทยากรุงเทพ กรุงเทพธนบุรี ครับอยู่กระทุ่มร้อนนะครับ
อาจารย์อยู่ในกระทุ่มล้มเนี่ยครับ
ครับ อนุโมทนานะครับขออนุโมทนาครับ ของสิ่งของนี่โอ้โห
ประชาชนนะครับ ที่ได้มาร่วมบริจาคสิ่งของนะครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
พี่ไทยค่ะมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ ผู้บาดเจ็บนะคะทั้งหมดค่ะ ไม่ได้มีอะไรตอบแทนนอกจากความภาคภูมิใจที่ได้ช่วย
พระเอกตลอดกาลเลยนะคะก็วันนี้กำลังใจและกำลังแรงเยอะมากวันนี้ยังไงแล้วพวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ป่วยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะแล้วก็จากเขื่อนน้ำเพื่อนบ้านที่ไหลลงมาจอตรงนี้ก็ขอความอนุเคราะห์นะคะขับช้าๆแล้วก็อาจจะมีรถติดบางช่วงนะคะก็ยังไงแล้วขออภัยมาณที่นี้ ก็เป็นโครงการดีๆจากท่านนายกสุรินทร์แคบำรุงนะคะก็เป็นกระทุ่มนะคะพี่ๆยิ้มหน่อยค่ะ โอ้โหพี่ๆเรานะคะ เราหล่อสวยๆใช้ ถนนสัก2 เลนนะคะเพื่อลุงขออนุญาตแล้วก็ขอ
ค่ะ ประธานนิตินะคะ หมู่บ้านนิชากรค่ะ
อาหารหมา2 กระสอบ
ทางปตท.ค่ะ นอกจากนี้ขอขอบพระคุณเตี๋ยวเหิบนะคะประธานสภาสุเมธสมเล็กนะคะ
สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
เตี๋ยวเหิบยังไม่ได้ไปไหนค่ะ แต่ประธานหมูบอกว่าหยุดเลย เพื่อที่จะให้ตั้งเป็นจุดรับบริจาคนะคะ เดี๋ยวจะแน่นเกินไปนะคะ
ยอดหมด
หน้าตู้ลำแบบนี้เละเทะนะคะพี่ๆป้องกันออกมารับของให้ตลอด ขอขอบพระคุณพี่ๆป้องกันและบรรเทา ลงหน่อยนะคะ รถบรรทุกของมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิฟาวเดชั่นค่ะ
เนาะโอ้ขอบคุณมากเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยในการปรุงอาหารเพื่อจะไปแจกจ่ายกับพี่น้องชาวผู้ประสบภัยทางภาคเหนือและภาคเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะมาฝั่งนี้บ้างนะคะ ก็มาช่วยกันค่ะเพราะว่าวันนี้เสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนปิกนิกนะคะ เยอะเลยน้ำดื่มเรานี่หมูหลายพันแพ็คเลยถึงหมื่นแพ็คได้ไหมเนี่ยเยอะมากไปแล้ว1 คันรถนี่แล้วก็ข้างหลังกำลังทยอยขึ้นรถกันอยู่นะคะก็โอ้หลายๆท่าน
ของก็มีหลากหลายเลยนะเนี่ยมีทั้ง
น้ำใจเล็กน้อยให้ เจ้าที่ร่วมกันอยู่นะคะขอบคุณท่านที่มาด้วยใจนะคะวันนี้มา
บางคนก็ เอาง่ายๆสารพัดอย่างอะครับ
หลายฝ่ายหลายหน่วยเลยนะคะ
ของประชาชนนะครับเนี่ย
เดี๋ยว จะ
เขารู้ว่าไม้กวาดไม้ถูเนี่ย
นะคะว่ารถจากไหนบ้างจากใครบ้างนะ
หลังฟื้นฟูต้องใช้แน่ ครับเอาเลย
อ้าว คนร้องเองลืมชื่อเองด้วยนะคะในทวิตนี้ เพลงอะไรคะ
เมื่อวานมาเกิดพัตเตอร์วันนี้มาได้รถไปแล้วหนึ่งคันนี่ไงเกิดมัน พ่อมันยิ้มแก้มปีเลยดูดิ
ขอขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยใจจริงๆนะคะตอนนี้มาร่วมบริจาคกันเยอะมากๆเลยนะคะก็ตอนนี้นะคะขอขอบคุณเลยนะคะก็พี่ไทยยืนรับของขึ้นรถอยู่ด้านหลังนะคะด้านหลังเรานี่เองนะคะก็หลายคันเลยค่ะรถหลายคันเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันกับเอาได้เห็นถึงน้ำใจมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทุกท่านนะมีน้ำใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันนะคะก็ สิ่งของเยอะแค่ไหนน้ำใจทุกท่านเยอะกว่าจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคเองก็ดี
สำหรับรถที่มาร่วมส่งของกับเราไปกับร่วมกตัญญู4คันนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากรองประธานสภามนัสแพรบำรุงค่ะ